วันนี้ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวง มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง และมีสมาชิกเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบรวมจำนวน 674 คน เพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรบนพื้นที่สูง จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งมีการดำเนินงานมาเป็นเวลา 55 ปี ปัจจุบันพัฒนางานในมิติด้านต่างๆ ครอบคลุม 4 หมู่บ้าน 542 ครัวเรือน ประกอบด้วย 4 ชนเผ่า ได้แก่ลาหู ดาราอัง จีนยูนนาน และไทยใหญ่ ราษฎรประกอบอาชีพทำการเกษตรเป็นหลัก สามารถปลูกพืชผักได้รวม 79 ชนิด อาทิผักอินทรีย์ สตรอเบอรี่ ชา และกาแฟอาราบิก้า และประกอบอาชีพเสริมจากงานหัตถกรรมชุมชน เช่น หัตถกรรมผ้าทอบ้านนอแล กำไลย่า อิบุแค และจักสานไม้ไผ่บ้านขอบดง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางยังเป็นชุมชนต้นแบบที่เริ่มพัฒนามาตรฐานชุมชน โครงการหลวงคาร์บอนต่ำและยั่งยืน และมีแนวทางการพัฒนาต่อยอดสู่คาร์บอนเครดิต ทั้งให้ความสำคัญกับการใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างเหมาะสม ภายใต้กฎหมายรองรับ โดยบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง